นะครับ ออกดีมากเลยนะ อ่ายำห้าไข่นะครับ นี่นะอันนี้เป็นวิธีการสั่งนะ นี่นะโอ้โห สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับมาวันนี้เรามาอยู่ที่ชลบุรีนะอยู่ที่สะพานใหม่ชลบุรีนะครับนี่เลยมากันที่วงเวียนเรือใบนะครับ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับอันนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะฮะดาวรุ่งร้านยำนะ ยำซาเล้งดาวรุ่งนะครับแซ่บซิ่งนะน้องใหม่มาแรงเลยนะครับตอนนี้นะ ลูกค้ารุมล้อมนะครับ นี่นะมายำกันไม่หยุดเลยนี่ดูบิลนะแบบโอ้โห มาอีกแล้วห้าไข่สองชุดนะ นี่นะห้าไข่สองชุดนะครับ ออกดีมากเลยนะ อ่ายำห้าไข่นะครับ ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเด็ดสุดเลยก็จะเป็นยำยกรถนะครับ
ขอไปดูเมนูฝั่งนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ของพี่ออมใช่ไหมคะ เรียบร้อยครับผม ไม่ปลาร้าเนาะ ของพี่สั่งยำดูเมนูฝั่งนี้ก่อนได้เลยนะคะ ดูเมนูแล้วขอใบเมนูได้เลยค่ะ เรียบร้อยครับขอบคุณค่ะ
เป็นปูม้านะครับ
ตอนนี้แสงมันยังไม่ออกแต่ว่าตอนกลางคืนมามันก็จะเต็ม โคโยตี้มาแต่ไกล
อย่างเดียวพี่บัสเข้ามาเลย
บินต่อมานะครับ
เผ็ดกลาง
พี่แนนครับผม
สองไข่แซลมอน
นี่มีเมื่อกี้นี่มีได้ยินยำเลยนะคลิปนี้เราจะได้เห็นเราจะได้เห็น
อ่ะ
อ่าลีลาการ
แยกไปก็แยก
แยกไปเลย
ควงทัพพีนะครับ เนี่ยนะควงกำลังควงทัพพีนะครับ สองไข่อ่าอันนี้เป็นสามไข่นะครับ
มาเราใช้เกรดเอเลยนะครับ
นี่ให้ดูไข่
เรียบร้อย
ปลาร้านะคะ
ปลาร้าค่ะ ปลาร้าพี่แนนสามร้อย รอน้ำยำสักครู่ค่ะ
เอาตอนแสดงว่าตอนแรกเขารถใหญ่มากเหรอ
เนี่ยกลิ่นน้ำปลาร้ายั่วยวนมาก
แมน
แซลมอนปลาร้าไหมคะ
นี่นะอันนี้เป็นวิธีการสั่งนะ
ปลาร้าไหมคะ
ปลาเจียวไข่หมึก
ของพี่อะไรครับผมชื่อครับ
อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับ
เทพ
อ่าแล้วก็ฝากชื่อนามสกุลด้วยนะครับ
เบอร์โทรครับผม
อ้าวชื่อชื่อเบอร์โทรพูดผิด <laughs> เอามาทำไมนามสกุลเอาเบอร์โทรนะพูดผิด
ไข่ปลาเจียวไข่หมึกแซลมอนปลาร้าบวก
อีกถ้าถึงคิวแล้วพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้เดี๋ยวหนูโทรบอกได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปเดินดูอะไร
ได้ครับพี่ทำเป็นแยกน้ำไว้เลยนะครับ ได้ครับ
เอาเลยเอาเลยตามสบายตามสบาย ครับ
เอาอะไรบ้างครับผมตอนนี้มีแซลมอนปลาร้าหนึ่งครับ
ปลาร้าทั้งคู่นี่จ้ะ
ครับ
ปลาร้าทั้งคู่
ลูกค้าไม่ลูกค้าไม่เอาอะไรลูกค้าแจ้งกับน้องได้เลยนะ
เผ็ดกลางนะคะพี่ฝนอันเนี้ย เผ็ดกลางนะเขียนไว้เผ็ดกลาง
เผ็ดกลางเนาะโอเคเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางนะ
ถ้าได้ยำแล้วเบรกไม่ค่อยอยู่
ยำยำแล้วหยุดไม่อยู่นะซิ่งเลยนะครับ
แก้ไขออเดอร์หน่อยเมื่อกี้เทพอะครับ ไอ้ยำปลาแซลมอนไม่ไม่เอาปลาร้าแล้วครับผมกลัวมันไปตีกัน
นุกโกลิ นี่
มีคนโทรเข้ามาพอดีเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ เปิดแล้วค่ะพี่สั่งได้เลยค่ะกำลังออเดอร์ครับผมตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่พี่จะเป็นคิวที่ห้าครับผมถ้าสั่งมาตอนนี้ครับ
แผลมัน ฟัง สามไข่
จ้ะ ยำสามไข่มีเอาไข่อะไรบ้างครับพี่
ครับเดี๋ยวดูเมนูก่อนได้พี่
ไข่ปลาไข่ปูไข่แมงดาปลาร้าเหมือนกันนะคะ
อันนี้ยำของไข่ครับพี่แล้วก็เป็นยำแซลมอนกับกุ้ง
อันนี้ไม่ปลาร้าครับผม
พี่เลือกได้เลยครับไข่มันจะมีไข่ทั้งหมด
ยำปูม้าอย่างเดียวมีครับพี่เป็นปูม้าตัวครับผม เป็น ยำปูม้าดองน้ำปลาเผ็ดน้อยปลาร้าไหมครับ อันนี้ไม่ปลาร้าครับผม หมูยอไม่มีครับพี่มีห้าไข่มีปูม้ามีหอยแครงมีกุ้งมีแซลมอนแค่นี้ครับ โอเคครับพี่ของพี่เบอร์โทรนี้เลยนะครับชื่ออะไรเอ่ย
คอเลเซียว คอเลเซียวไข่ปูไข่แมงดา
ของของพี่ดีมครับผม
นี่แล้วหนึ่งไข่สองไข่อันนี้เป็น
ร้านอยู่ตรงวงเวียนเรือใบครับผม
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะครับนี่
จ้ะมันจะเป็นร้านเออสีแดงดำอะครับติดกับร้านน้ำเต็นท์สีเขียวอะครับผมอยู่กับใกล้ๆกับ
อันนี้เป็นยำไข่ปูกับ
นี่นะ
หมึกซาซิมิครับผม
พี่เอายำสองไข่เนาะ
ได้ครับ
ของแม่บัวได้แล้วจ้า
อ่ายำอย่างเดียว พี่ปอง เทพ
น้ำยำ
ของแม่ได้แล้ว
ต่อเกียร์บินกันห้องจะได้
ของแม่อันนี้ครับผมเหลือน้ำยำ
เหลือน้ำยำ
จ้ะ
ไม่อันนี้ยำแล้วยำเลยยำเลย
ไม่ ยำแล้ว
เอาอย่างอยากกินอย่างก็อยากกินอย่างอยู่ใส่ล่ะ อ๋อเมื่อนั้นเพิ่นได้กินแซลมอนนะ
ได้
สติ
ขากันครับเพิ่นวะ
นี่ยังก็
ขากันแท้ๆเพิ่นวะ
เทสสิ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
คำแรกโอ้แซ่บ
เออ
คำสองคำสาม
สู่ตายว่าวันไหนแซลมอนสู่ตายมาตีสอง
อันนี้ตายขากัน
ใช่ใช่ค่ะพี่ ร้อยแปดสิบ
ดีใจจังเลยเวลาลูกค้าพูดถึงชื่อร้านเรา
อันนี้เดี๋ยวเขามารับ
อะไรนะ สั่งแล้วนะคะพี่ อันนี้ค่ะกุ้งดองปลาร้านะคะ
พี่ฝนอันนี้มีแค่อย่าง
ปลาร้าครับผม
เออนะครับ มาแล้วนะ นี่ตอนนี้ออเดอร์
ใช่ไหมคะ
กำลังอ่าเรียกลูกค้าแล้วนะ ตอนนี้ออเดอร์มาถึงแล้วนะครับ
วัดขอสองร้อยสามสิบ
แป๊บหนึ่งเด้อข้าวเดี๋ยวเด้อ
อันนี้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยกรถ
มาตามมาด้วยยกรถนะครับ เอ้เดี๋ยวผมขยับก่อนว่าจะยกรถ <laughs> อุ้ยไม่ใช่นะเป็นชื่อเมนูนะสี่ร้อยบาทนะครับนี่กล่องใหญ่ๆเลย ยำยกรถนะ อันนี้ไม่ยกรถธรรมดายกรถซิ่งด้วยนะครับ
มาต้องเลยมาต้องเลย
ของพี่ยำห้าไข่ไม่เอาแมงดายำแซลมอนแล้วก็ยำกุ้งครับผม ของพี่อะไรครับชื่อ
อันนี้อันนี้ครบยัง
ยัง
ยัง
อ๋อยังใช่ไหม
แล้วก็อีกห้าไข่จ้า
อ๋อเหลือเหลือแซลมอนกับอีกห้าไข่นะครับ
โอเค
ไอ้แซลมอนมาแล้วนะ แล้วก็เหลืออีกห้าไข่นะครับ
นี่ตู้เราสวยดอกไม้เราสวยนะคะ
นี่นะโอ้โห เอายกรถมายั่วกันนะวันนี้
เราจะไม่ยั่ว
อ่ามีเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับโอ้ตอนนี้กล้องเพียบเลย <laughs> เมนูนี้นะ
น้ำยำยังไม่ได้
แป๊บนึงค่ะมีกุ้งดองแล้วก็หอยแครงด้วยจ้า
นี่นะครับ
บ่เคยกินจะกินเด้อฮาวิ
พี่หมวยใช่ไหมครับ อ่ะ ได้ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ
แซลมอนหอยแครง
อันนี้พี่ของพี่หมวยห้าหกศูนย์จากเขานะครับ
แซลมอนหอยแครง ไม่ปลาร้าหนึ่งปลาร้าหนึ่ง
แซลมอนหอยแครงนะ นี่
ลูกค้าอาจจะเคยทานแบบผิดมา
อ๋อนี่คือแบบต้มสุกมาแล้วใช่ไหม
นึ่งค่ะ
อ๋อนึ่งนึ่งนะครับ
ค่ะ ถ้า ต้มแล้วมันจะ
มันเละละลายหมดเลย
ใช่
พูดผิดพูดผิดแม่ค้า
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำสุกมันจะเป็นแดงๆสีสวยๆแบบเยลลี่เยลลี่
ครับแต่อันนี้จะเป็นแบบนึ่งสุกมาแล้วนะครับ
แล้วก็ของพี่ดีเรียงตามนี้เลยครับ ของพี่การเปลี่ยนเป็นยกรถอย่างเดียวปลาร้าหนึ่งนะครับ อุ้ยแม่แม่
นี่นะตอนนี้ออเดอร์เข้ามารัวๆ
ไข่ชนกับไข่ อันนี้ของพี่กา
ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งค่ะ
นี่นะ
อันนี้มีหอยแครงกับแซลมอนใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่แล้วค่ะปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่ง
ใช่ครับ
พี่เมย์หอยแครง
เจ๊มีหอยแครงค่ะแซลมอนสองกล่อง
พี่หมวย
นี่นะ
ของพี่หมวยทั้งหมดห้าร้อยหกสิบบาทครับ
อันนี้ไม่ปลาร้า
ห้าร้อยหกสิบ เออพี่สแกนเป็นเงินใช่ไหมคะสแกน
อ่ะปิดเลยลูก เจ๊เจ๊แม่บอกปลาร้าเนาะ โอเค
อันนี้ของ ยังยังยังเหลือนะแค่นี้ไงเหลืออันนี้วัดมาสแกนดู
กลัวลูกค้าเผ็ด
อ๋ออันนี้อันนี้เอาแบบเผ็ดน้อยใช่ไหม
กลัวลูกค้าเผ็ด
อ๋อกลัวลูกค้าเผ็ด
ขอแซลมอนสองกล่องจ้า
แซลมอนก่อนลูกกล่องอยู่ข้างหลัง
ของพี่เมย์ข้างหลังบินค้าง
แต่หนูไม่รู้นะว่ามันจะสแกนได้เปล่าระยะห่างระยะไกล
มะม่วงไหมอ่ะ ปกติบอกโอเค
อันนี้ของพี่สั่งหรือยังครับ อ่ะโอเคขอชื่อหน่อยครับพี่อ้อยค่ะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับได้ค่ะ ของพี่จะมียำหนึ่งไข่เนาะเป็นไข่แมงดาแล้วก็ยำสองไข่สองสองหรือสาม เอาเป็น อ่า
อันนี้ของเจ๊เมย์ลูก
แล้วก็ยำ แล้วพี่จะรอไหมหรือว่าของพี่มาได้
มันจะเหลือแค่สอง
มันลื่นอ่ะมันกระโดดลงไปอีก
เดี๋ยวมันกระโดดลงทะเลนะทะเลด้านหลังด้วยนะ นี่แซลมอนสดๆนะ นี่เป็นแซลมอนสองกล่องเลยไหม
สองกล่องเลยค่ะพี่
สองกล่องเลยนะครับนี่ยำแซลมอน
อ่ะเรียบร้อยลูกของคุณพี่ด้านหลังค่ะปิดฝาไปได้โลด
ปิดฝาไปเลยนะครับนี่
ป๊อปขึ้นคิวไว้หน่อย
ฮัลโหลครับ
พี่สั่งหรือยังคะ ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของ ของพี่ที่รถ
อยู่ตรงวงเวียนเรือใบครับผมร้านจะเป็นสีแดงดำจะมีขนไก่อยู่ข้างบนรถครับ
ร้านกระเทย
นี่ <laughs> ขนไก่นี่นะสังเกต
อ่าถ้าพี่มาทางฉลามเลยฉลามขึ้นมาครับผมแต่
จุดสังเกตนะครับ
ยังไม่ได้สั่งเลยครับ
ถ้าพี่มาจากบนสะพานใหม่จะเจอเรือใบก่อนครับ
ขอโทษครับพี่
พญาสัตตาครับผม ฮัลโหลค่ะ
อันนี้กล่องนี้เป็น
เอ่อ ปลาเลเซียวกับไข่ปู
ของพี่เท่าไหร่ครับ
แซลมอน
ปลาเลเซียวไข่ปูแซลมอนนะครับ
ร้อยเหลือเหลือสองร้อยหกสิบ ไปเหลือสองร้อยยี่สิบจ่ายมาร้อยยี่สิบเหลือสี่สิบบาท
บาทได้ไหม
ใช่ครับผมสแกนมาแล้วสามร้อยแล้วก็ไปอีกร้อย
นี่ราดน้ำยำนะฮะ
ก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบ ก็เหลืออีกร้อยยี่สิบเพราะมัน
ติดฟ้า ลูกติดฟ้าของของพี่
สแกนสามร้อยแล้วก็อีกร้อยยี่สิบก็เป็นสี่ร้อย
เดี๋ยวค่อยโอนให้เดี๋ยวค่อยคุยกันอ่าฮะ
นี่นะครับอืม
ต้องเหลืออีกร้อยสี่สิบวัด
ร้อยสี่สิบ แซลมอนหนึ่งกุ้งดองหนึ่งสองกล่องเลยครับ
พี่ชื่อเทพใช่ไหมครับ ทางนี้เลยครับพี่ อันนี้ของใครอันนี้ของพี่บนรถเนี่ยซองน้ำอันนี้นะใช่แซลมอนอย่างเดียว ของพี่มีเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะคะ
ของของพี่เมย์ได้หรือยัง
แซลมอนอย่างเดียวสองของ
นี่นี่เขาอยู่บน
โอ้นี่ตอน
พี่สองร้อยบาท
รถลูก
นี้ตอนนี้
แซลมอนสองอยู่นี่แหละ
ให้ดูบรรยากาศนะครับอืม
ไปรุ่นเหลี่ยว
จ่ายเลยก็ได้ครับพี่ของพี่หนึ่งไข่ ไม่เอานะครับ สองไข่มีไข่ปูไข่ปลาหมึกไม่ปลาร้าอย่าง
นี่นะกระแสแรงมากนะตอนนี้นะครับ
นิคม ของพี่
สองร้อยสี่สิบค่ะนี่นี่นี่พี่เขาอยู่บนรถลูก
รถบนรถบนรถ
อ๋อ พี่ไม้
ครับสองร้อย
อันนี้สองร้อยไม่ทอนใช่ไหม
ไม่ทอน
โอเคอันนี้ของพี่นิคมร้อยห้าสิบบาท
อันนี้โอนเงินได้
ได้ครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชื่ออะไรครับ จ่ายไว้เลยได้ไหมได้ครับ
คนละครึ่งนะ
โอเคครับสักครู่นะครับ
แซลมอนกุ้งดอง
ของพี่พี่เมย์
แซลมอนกุ้งดองไปแล้วนะครับนี่
ปลาร้า
แล้วแล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ไปจากปั๊มแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่อ่า
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขึ้นสดเดี๋ยวสแกนจ่าย
อันนี้ ของพี่เขาแล้วก็ของ นิคมร้อยห้าสิบบาท
นี่ตอนนี้บินบินเต็มแล้วนะ
ของพี
นะครับ
่ เอ่อมีอะไรบ้างนะคะจ้าจ้าจ้าโอเค
ครับสวัสดีครับ
ใคร
ดา ตอนนี้อ๋อตอนนี้มันเป็นชื่อครับ
นี่เติมพริก
อ๋อยำสี่ไข่
พี่ดาพี่ดาบินไหน
ของ
สองไข่
วัดได้ลงบินให้เขาเปล่า
ชื่อดาอยู่บนนี้ยังไม่ได้
อันนี้เหรอคะ
คนชื่อดา
นี่นะตอนนี้แบบโอ้ออเดอร์ออเดอร์เข้ามาแบบดูเดือดมากนะครับ นี่นะ
สั่งอาหารแล้วรอด้านหลังได้นะคะ ระวังรถนะคะ ลูกค้าจ๋า
พี่ดาพี่ดีม พี่การพี่ก้อย
เดี๋ยวน้องจะเรียกนะคะ
อ๋อใช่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 
มีห้าไข่ด้วยหนึ่ง
ขึ้นคิวให้
ต้องหล่นแล้ว
ของพี่ก้อย
จ่ายแล้ว
ศูนย์แปดเก้าแปดสามสามเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง
ไม่เขายังไม่ได้สั่ง
ไม่ถึงครับผม วันนี้มันเริ่มคิวที่ เก้าสิบห้าครับผม
ชื่อได้เลยพี่ บอกชื่อได้เลยไม่ถึงค่ะ
ของพี่หนึ่งร้อย
จากนี่ถึงพี่ประมาณสี่ห้าบิน
คนละครึ่งฝั่งนี้ครับพี่ อ่า
สองละ
วัดบินชื่อนี้คือจะปั๊มจ่ายชื่อจะปั๊มจ่ายเขาจ่ายแล้วนะบินไหน
จ้ะจ้ะ
ครบแล้วป๊อป
บินไหนที่นี้เป็นบินนี้
อ๋อ โอเค
ห้าไข่หนึ่ง ต่อลูก ขาดห้าไข่ด้วยอันหนึ่งกุ้งดองกับแซลมอนใช่ไหมคะ
กุ้งแดงกับแซลมอนจ้ะ
ขาดห้าไข่อีกอันหนึ่ง
เอ่อขาดห้าไข่อีก
ได้ได้รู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 ้เรื่องครับพี่
หนึ่งกล่องนะครับ
แกจ่ายหรือเปล่าคะ
สามร้อยสามสิบบาทครับผม
บินนี้สามร้อยสามสิบ
ใช่ครับ
พี่สแกนเท่าไหร่ แซลมอน พี่พี่ อ๋อเป็น
ลูกค้าน่ารักเห็นไหมบอกสั่งแล้วรอด้านหลังลูกค้าไปรอด้านหลังหมดเลย
นี่ไปรอไปรอด้านหลังหมดเลย
ลูกค้าน่ารัก
พี่อิงอยู่ไหมคะ
เปิดเลยนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ รอเต็มถนนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถติดนะครับ
ห้าไข่ ยังค่ะพี่ดาอันนี้อีกบินหนึ่งค่ะแล้วก็ต่อของพี่ดาต่อ
อันนี้เป็นอะไรห้าไข่นะ
เพิ่มแซลมอนนะคะได้ได้พี่เดี๋ยวหนูทำปุ๊บแล้วเดี๋ยวบอกเลยอ๋อเพิ่มในกล่องสองไข่เลยใช่ไหมคะโอเค
สามร้อยสามสิบสแกนแล้วนะวัดปั๊มจ่ายให้หน่อย
พี่ดีมตอบพี่ดาอีกบินหนึ่งนะคะพี่จ้ะ
คนนี้อยู่ไหนอิงอิ่ม
อิ่มพี่อิ่มข้างหลังค่ะ
อะไรนะคะ ค่ะอีกคิวเดียว
อ๋อโอเคครับ
อ่ะโอเคลุกเรียบร้อยของพี่ดาเพิ่มแซลมอนไปในสองไข่นะ
อ่า โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วย นะครับก็ปักหลัก Channel เราก็จะมาถ่ายทำร้านยำแซ่บๆให้ท่านได้รับชมรับชิมกันมาเป็น guideline ให้ท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวร้านนี้นะฝากอีกหนึ่งร้านนะครับแซ่บซิ่งนะครับนี่เลยนะครับอยู่ที่ชลบุรีนะสะพานใหม่ชลบุรีนะครับวงเวียนอ่าเรือใบนะครับก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวชลบุรีก็แวะเวียนมาแวะชิมได้นะครับตอนนี้กระแสแรงมากนะครับ โอเคครับก็ยังไงฝากติดตามในเพจ Facebook ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ติดตามใน YouTube ผมด้วยนะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปลาร้า
ไม่เอาปลาร้า
ค่ะ